ผมแก้ว ดอนทรายนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่คลอง ตลาดคลองลัดมะยม เพื่อเดินหาความแปลกใหม่ในการ กระทำการเกษตร กลุ่มอินทรีย์ เรามาดูครับว่า เราจะทำอะไรได้บ้าง ในพื้นที่ เดี๋ยวค่อยเดินกันไปดูครับ จริงๆเกษตรอินทรีย์ไม่จำเป็นต้องทำพืชผักอย่างเดียวครับเราอาจจะมีกลุ่มพวกไม้เดาไม้ประดับ ให้ดูรูปแบบครับ
อันนี้เป็นไม้เมล็ดครับก็เลยต้นยังเล็กอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆก็ต้นใหญ่
เห็นไหมครับว่าเกษตรทำได้หลายรูปแบบ พืชผักในกลุ่มต่างๆ ที่ขายนะครับ กลุ่มตลาดผลไม้กลุ่มชมพู่ ฝรั่ง มะม่วง อันนี้เป็นกลุ่มแก้วมังกร
อันนี้140อันนั้นอีก220เป็น360จ้า
อันนี้ก็น่าจะเป็นอินทรีย์แบบบ้านๆ
อ้าว ตายแล้วอ่านไม่ได้ไงแฟนคลับ
อาจจะต้องจบคลิปที่แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรแดง เห็นไหมครับว่า ประเทศไทยเรา ผลไม้เยอะจริงๆ ขอบคุณครับ